ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ 30 นะครับ เราก็จะ map รูป virtual address มาบนแท่งสีๆที่พวกเราคุ้นเคยนะครับ อันนี้ก็เป็น virtual address อยู่ดีนะครับ เพียงแต่ทำไมครับ เพียงแต่มีสีสันสวยงามนะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือรอยแบ่งเส้นแบ่งระหว่าง user กับ kernel space นะครับ ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้าแล้วว่าเรามี text segment data segment stack segment นะครับ มันก็คือพื้นที่ข้างล่างตรงนี้ที่เราเรียกว่า user space และเราเรียกพื้นที่ข้างบนว่าอะไรครับ kernel space นะครับนะก็ย้ำเตือนความทรงจำอีกทีหนึ่งว่าสองรูปตรงนี้กับตรงนี้มันคือแท่งเดียวกัน เพียงแต่รายละเอียดมันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้นี่คือรายละเอียด โทษรายละเอียดของใครของบอร์ด Pi 3แต่รูปนี้เป็นรายละเอียดของใครครับ ของบอร์ดใดๆนะพูดง่ายๆก็คือไม่ลงรายละเอียด เพราะว่าแต่ละบอร์ดแต่ละเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นมีรายละเอียดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ concept ทำไม concept คล้ายกันก็คือแบ่งเป็น kernel space แบ่งเป็น user space นะครับ concept นี้ใช้ได้กับทุกๆเครื่อง แต่รายละเอียดของแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเรียนรู้เนี่ยต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือรายละเอียด อะไรคือ concept อะไรคือหลักการนะครับงั้นผมก็จะไปสไลด์ที่ 31 เลยนะครับ เพราะว่าเราจะลงรายละเอียดของบอร์ด Pi 3มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เราเห็นหลักการของ Memory Map Input Output นะครับ เราจะลงรายละเอียดให้มากขึ้นนะดูนะครับ แท่งตรงกลางจำได้ไหมที่เราเรียกว่า physical address นะแท่งทางขวาตรงนี้คือ virtual address นะผมไม่ให้เราสนใจ virtual แล้วเราจะสนใจแท่งใหม่นะครับ ที่เพิ่มมาทางซ้ายสุด เราเรียกเขาว่า bus address นะ bus address นะก็เหมือนกับ Concept ของ bus ทั่วๆไปนะครับ ก็คือเราจะ map address นะครับ ตัวเลขตรงนี้ นะมีขนาดตั้งแต่ 00000 8 ตัว ไปจนถึงเท่าไหร่ครับ ไปจนถึง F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  ตรงนี้ 8 ตัว นะครับนะพื้นที่ตรงนี้ก็คือ ขนาดเท่าไหร่ครับ 4 กิกะไบต์ นะเพราะเราไล่จาก 000 จนถึง FFF 8 ตัว นะคราวนี้เราก็จะมี การ mapping ตัวใหม่ นะครับ ที่พวกเราอาจจะ ต้อง ทำความคุ้นเคยกับเขาให้มากขึ้น นะครับ ก็คือเราจะ map input output peripheral ตรงนี้จำได้นะครับ ที่หมายเลข 200000 7 ตัว นะไปยังหมายเลข bus address ตำแหน่งนี้ นะที่เราเรียกว่า IO peripheral ตรงนี้ ที่ตำแหน่ง 7E 0000 นะ 7E 0000 นะแล้วเดี๋ยวเราจะทำไมครับ เราจะ zoom in เข้าไปให้เห็นรายละเอียด นะครับ ว่าการที่เรา map อุปกรณ์ input output ต่างๆนะครับ บนบอร์ดแล้วก็บนชิปเนี่ย นะเขา เชื่อมโยงมาที่ physical address เห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะเชื่อมโยงไปยัง virtual address ที่เราคุ้นเคย เพราะฉะนั้นการที่เราอ่านเขียน virtual memory ณบริเวณที่ตรงกับ I/O ตัวนี้ มันก็ตรงกับการอ่านเขียน memory ที่ bus address เหล่านี้ พอจะจินตนาการออกไหม เราก็ทำอะไรกับตรงนี้ มันก็โผล่มาตรงนี้ แล้วมันก็โผล่มาตรงนี้ นะครับ เราก็ต้องทำการ แปล นะหรือ address translation กี่รอบครับ แปลตรงนี้รอบหนึ่ง แปลตรงนี้อีกรอบหนึ่ง สองรอบ นะครับนะนี่ก็คือหลักการของ Memory Map I/O นะก็คือเราจะใช้คำสั่งง่ายๆ ที่พวกเราเคยเรียนมาแล้วในภาษา Assembly ก็คือคำสั่ง load คำสั่ง store นะครับนะการที่เรา load store memory ในหน่วยความจำ อะไรครับ เสมือนตรงนี้ นะมันก็จะกระเทือนมาถึง physical physical ก็กระเทือนไปถึง bus address เหล่านี้ นะครับ นี่ก็คือ concept ที่พวกคุณต้องรู้ นะครับ เพราะว่า เมื่อเราโตขึ้นเนี่ย เราก็จะจินตนาการออกว่าอ๋อ การเขียนโปรแกรม นะเชื่อมต่อ Input Output เนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับ โอเค